สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครู Pompam นะคะ วันนี้คุณครู Pompam จะมาอ่านบทอักขยานให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังบทอักขยานนั้น นักเรียนรู้จักแมวหรือเปล่าคะ แมวร้องเมียวเมียววันนี้ คุณครูมีบทอักขยานแมวเหมียว จะมาพาเด็กๆท่องกันนะคะ ว่าบทอักขยานแมวเหมียวจะมีเมียวเมียวไหมนะของการเรียนรู้นะคะ 1. ออกเสียงคำได้ถูกต้อง 2. บอกข้อดีที่ได้จากการอ่านบทขยานแมวเหมียวได้ 3. ท่องจำบทอักขยานแมวเหมียวได้ ก่อนที่เราจะไปอ่านบทอักขยานแมวเหมียวแบบร้อยกอง เรามาอ่านแบบร้อยแก้วกันก่อนนะคะ เอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าก่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญูพอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้ เรามากดคลิปซ้ำทวนกันใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว ประเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังน้อง ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่าไว้ ใส่ใจเอ่ย
ในบทอักขยานเมื่อสักครู่นี้ แมวเหมียว มีความกตัญญูต่อผู้เลี้ยงดู คอยเฝ้าจับหนู คอยระวังไม่ให้มาทำร้ายข้าวของในบ้านของเรา เขาแข้งเขาขา คอยอยู่ข้างๆเจ้าของไม่ห่างไปไหน เพื่อให้เจ้าของไม่เหงา คุณครูขอให้เด็กๆ ฝึกอ่านท่องบทอักขยานกันนะคะ ท่องจำให้ขึ้นใจ ครั้งหน้าคุณครูจะพาอ่านบทขยานอะไรนั้น มาคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายลาก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ